ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางความฝันของเฮียโกนะคะ เพิ่นฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันว่าได้ไปฟอกไตอยู่บ้านเลขที่นะคะ หมอก็ย่างมาบอกว่าให้นอนเตียงเบอร์เตียงเป็นเลขสองโตวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เป็นยังไงปีใหม่ไทยคือหน้าตาสดใสสำบายดีบ่ค่ะ
<chuckles> โอ้ก็สำบายดีอยู่
เมื่อวานนี้ได้ไปฟอกบ่
อยู่ดีสำบายอยู่ มื้อวานนี่ไปเออมื้อวานไปฟอก
ไปฟอกอยู่มันบ่ฟอกอาทิตย์ละสามครั้งคือเก่ามันบ่
คือเก่า
บ่ได้มาเยี่ยมโดนแล้วหมู่บ้านเมื่อก่อน
จนตายคา
ฮะ
จนตายคา
ฮะ
ฟอกจั่งซี้จนตายคาเขาว่า
เอ่อโรคไตนี่มันเขาเจ้าเว้าก็เว้าเด้อเพิ่นว่าโรคคนรวยบ่เฮีย
เออเขาเจ้าว่าจั่งซั้นแหล้ว
<laughs> โอ้ยคนจนเฮ็ดจังได
จนบ่จนก็เฮ็ดรวยบ่รวยจนบ่จนก็เฮ็ดคือเก่าหั้นตั่วบ่ทัน
ต้องไปฟอก
บ่ทันอยากตายเว้ยเนาะ
อาทิตย์ละสามครั้งอื
แม่น
มแต่ว่าดูดีอยู่เนาะฟอกแล้วก็หน้าตาสดใสอยู่
อืมก็พออยู่อยู่คือคนปกติเราธรรมดานี่ล่ะ
จ้า บ่เป้าไปไสดอกอยู่นำกันร้อยปีก่อนเด้อจั่งไป
แต่คันนั้น เสาร์อาทิตย์จั่งซี้สองมื้อก็จักแน่นจักหน่อยอยู่
อืมแต่ว่าน้ำนี่ถามเนี่ยเป็นโรคไตนี่เพิ่นบ่ให้กินน้ำหลายแม่นบ่
เที่ยละส่ำนี้
บัดนี้อากาศร้อนๆเจ้าคืออดได้
ก็อดอดเอาหั้นแหล้ว
ร้อนๆนี่มันต้องกินเป็นแก้วพุ่นเดะร้อนปานนี้
แม่นอยู่หั้นแหล้วคัน
แต่ว่าก็อดเอาอื
เออเราพยายามกินน้ำอุ่นจั่งซี้มัน
ม อืม
กินซีนร้อนมันก็บ่กินหลาย
แหม
คันกินน้ำเย็นนี่มีแต่อยาก
แม่นกินน้ำเย็นบ่แล้วเนาะเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิว
อืม
โอ้ต้องกะลำเนาะ
กะลำเบิดมื้อบ่กินบ่พอโจกอะ
ถ้าส่งร้อนๆเนี่ยเขาไปนอนในห้องแอร์จั่งบ่หิวน้ำแม่นบ่
แม่น
<laughs> บ่ซั้นก็เอาเสื้อจุ่มน้ำ
เสียจุ่มน้ำโดยมากเสียจุ่มน้ำนะ
อืมคือได้ยินข่าวว่าฝันก็เลยมาถามฝันดีบ่งวดว่างหั้นบ่ได้มาสัมภาษณ์
อา ก็ฝันอยู่ล่ะแต่มันแฮ่งบ่ฝันหลายฝันน้อยน้อยหนึ่ง
ฝันแต่มื้อใดค่ะ
ฮ้วยหลายมื้อเดะว่าสิเสี่ยงแฮ่งบ่ได้เสี่ยงเที่ยได้สองสามคืนน่ะ
ฝันได้สองสามคืนแล้วว่าสิเสี่ยงบ่ทันเสี่ยงหนูมาก่อน
เออแม่น <chuckles>
<laughs> แล้วเพื่อนเพื่อนที่ฟอกไตนำกันโทรมาบอกเลขบ่พักหลังนี่
ก็โทรมาอยู่เดะแต่แกบอกแกจับคู่ให้แกหั้นบ่
โทรมาให้แต่เลขวิ่ง
เออให้แต่เลขวิ่ง
ก็เลยบ่อยากเอามาให้เอฟ
อา
ซี มันมีแต่เลขวิ่งเนาะ
แม่นบางหั้นมันก็ให้สอง เอ้ออิหยังแปด แปดศูนย์สองมันให้ว่าหั้น
แปดศูนย์สอง
เออมันก็เข้าล่างเข้าบน
โอ้เลขวิ่งมีแปดมีศูนย์มีสองโอ้
เออ งวดว่างหั้นเดะงวดนี้มันก็ให้มา
อืม วันนี้เลขวิ่งตัวใด
มันให้มา อิหยังวะสี่สี่หกแปด
เลขวิ่ง
อาสี่หก
เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างมันบ่
แม่น ว่างหั้นก็เข้า แปดห้าแม่นบ่
แม่นกับสองเจ็ด
กับสองเจ็ด
งวดก่อนมี งวดก่อนมีแปดมีศูนย์มีสองบ่
แม่น
ไปไถหน้าได้พี่น้อง วันนี้วิ่งตัวใดก่อน
มีสี่มีหกมีแปดแกว่า
มีสี่มีหกมีแปด สามารถวิ่งได้บนล่าง
แม่น
มันหายซ้ำนี่มันบ่เคลื่อนให้ตัวเลขวิ่งมาบ่ให้จับคู่
เออ ให้แต่เลขวิ่ง
แล้วเลขความฝันเดี๋ยวเฮียฝันตัวใด
นี่ก็ฝัน ฝันว่าเจ้าของไปฟอกเป็นนอนฟอกกันอยู่เฮียนแม่ผัด
อืม
อันเตียงนอนเนี่ย เบอร์สองหกกัน เขาบอก
อ่าเฮียนเพิ่นบ่ได้เป็นโรงพยาบาลเด้
บ่แล้วบ่ได้เป็นเนี่ย
ไปฟอกอยู่เฮียนแม่ยายผาด
แม่น
บ่เคยฝันแบบนี้แมันบ่
บ่บ่เคยฝัน
อ้าวเจ้าของบ้านเพิ่นว่าบ่
บ่ว่าว่าหยัง
อืมคิด
มันมีแต่หมออยู่หั่นก็ได้
มีแต่หมอ
ที่ให้เจ้าของบ้านเนาะนี่
เฮียนแม่พัดนี่จะเป็นบ้านสองชั้นในฝันนี่เพิ่นพาฟอกอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นล่าง
อ๋อไปฟอกไตฝันว่าไปฟอกไตอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดเนาะ
แม่น
บ้านนี้
บ้านเลขที่หนึ่งแปด
เพราะว่าหนูที่หนูจำได้เลยเพราะว่าเฮียนเพิ่นอยู่ตรงข้ามบ้านแม่
อ่า
เลขบ้านหนึ่งแปด
แม่น เตี้ยเตียงฟอก หมอว่าสองหก
อืม
เตียงฟอกสองหกเด้อนายบุญเกิดว่าซั่นนะ
โอ้ยเพิ่นบอกเบอร์เตียง
แม่น
พ่อแม่เพิ่นจงใจบอกเลขว่ะ
จักแล้วก็บ่ฮู้กัน
อืมเบอร์เตียงสองหก
ก็ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ
ในฝันเบอร์เตียงสองหก
แม่น หมอบอกว่าจั่งซั้น
ฝันสั้นๆพี่น้อง เพื่อมันเป็นแนวทางเนาะกันออกแล้วมาบอกกันสิว่า
อือฮึ
คือบ่มาตามตอนบ่ทันได้ ออกออกแล้วจังมาตามสิว่า เพิ่นว่าเลขน้อยๆสิเว้าได้พอนาทีบ่ <laughs> นนทิยาก็เลยตั้งกล้องส่วนเพิ่นเว้าเรื่อง เรื่องเลขเพื่อเพิ่นโอ้เพิ่นไปไสมา ไปขนละมันว่ะ <coughs> ฝันได้สองสามมื้อแล้ว
นั่น นั่นแหล้วเออเจ้าของก็ พอดีมันก็เข้าเลขติดเขาเจ้าอยู่
อืมเลขติดเลขสูตรเลขสูตร
เลขสูตร
เลขสูตร
สี่หกแปด
เลขสูตรเพิ่นให้มามีสี่มีหกมีแปดสามารถดิ่งได้บนล่างเพิ่นบ่จับคู่ให้แต่ว่าเลขฝันเฮียเฮียฝันฝันว่าได้ไปฟอกไตอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปด นอนเตียงเตียงเบอร์สองหก หมอยางมาบอกเลยมันบ่สองหกอืม
แม่น แม่น
มึงประโยคนึงคือเพิ่นบอกเลขเนาะ
<laughs>
<laughs>
มันเนี่ยมันแฮ่งฝันว่าจั่งซั้นแหม
ฝันอยู่ ว่ามันจริงฝันนี่ต้องว่ามันจริงฟอกไตต้องไปฟอกโรงพยาบาล
แม่น
แต่ว่าจังได๋จังฝันว่าได้ไปฟอก
แต่ฟอกมาสามปีหัวแต่ฝันเทื่อเดียวเอง
จังได๋จังฝันว่าได้ไปฟอกอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดนอนเตียงเบอร์สองหก เพื่อเพิ่นบอกเลขเนาะ หมอยางมาบอกเลยว่านอนเตียงเบอร์ยี่สิบหก บ้านเลขที่ที่ไปฟอกไตฟอกหนึ่งแปด หนึ่งแปดบ่ออกโดนแล้ว
แม่นบ่ออกโดน
บ้านเสียงเบิ่งมัน
บ่ทันเถียงมัน
ได้ซื้อสลากกินแบ่งจักใบไป
ทันได้ซื้อทันเห็นผู้มาขายจักคนอยู่
โอ้ยมื้อนี้หนูไป
เขาเจ้าสิไปงาน
ไปหอยเมฆหลายหลาย
ไปงานศพนั่นตั่ว
หลายอยู่ในงานก็หลาย
อยู่นี่ทันเห็นไผมาจักคน
ห้วยเมฆ ไปรอคิวกดเงินกดเงินบ้านใดอยู่ซุ่มขายลอตเตอรี่เอามาให้ล่ะ
ก็มาก็สิซื้อแนวละใบละหยังนี่ล่ะ
ซื้อเพราะเป็นสีสันเนาะถ้ามันถือก็ดีอยู่บ่ถือมันก็เป็นทุกข์ซื้อเพราะได้รุ่น
<chuckles> พอได้ฟัง
ฝันหน่อยคักเนาะ
อืม
ฝันบ่หลาย
ฝันแบบนี้แหม สะเดิดขึ้นก็ว้ายฝันตัวนี้ว่ะ
อืม บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านสองชั้น หนูเคยฝันอยู่ฝัน ฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นน่ะเว้าใหม่คือใหม่แต่หลายปีแล้ว ฝันว่าไปอั่น ไปเล่นอยู่บ้านเพิ่น เขาเจ้าบัดเอาเอาห่อเงินแหม
เออ
ขึ้นไปเสี่ยงไว้เทิงๆเสียบ่เลขมันออกหยังเลขออกหนึ่งแปดบน
โอ้
บ้านเพิ่นเป็นบ้านสองชั้นเนาะ
เออแม่น
ยายก็ไปเล่นเลยว่ายายเจ้าอย่าขึ้นไปบ้านเพิ่นเด้อเงินเพิ่นสิเสียเขาเจ้าเอาเงินเสี่ยงไว้ชั้นชั้นสอง
อันนี้อยู่ตาราง
อืมมันสิบ่ออกหนึ่งแปดล่างบ่
จักแหล้ว
<laughs> พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่หนึ่งแปดเฮียเพิ่นว่าฝันว่าได้ไปฟอกไต นอนเตียงเบอร์ยี่สิบหก เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เนี่ยมันก็เข้าอยู่เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งมีแปดอยู่มีหกอยู่
เออ เขาเลยติดเขาเจ้าอยู่
เลขติด งวดที่ผ่านมาเลขติดนี่มาแปดมาศูนย์มาสองมันก็มาแปดหาล่างมาสองเจ็ดบนวันนี้มีสี่มีหกมีแปดเลขวิ่ง
แม่น
แต่ว่าเลขความฝันมีหนึ่งแปดกับสองหกมีซ้ำนี่
เขาบ่ค่อยพลาดของเขาเดะล่ะ
บ่
คันพลาดเที่ยหนึ่งแล้วก็ คือเข้าเลยจั่งซี้แหม
อืมเลขวิ่งเพิ่นแล้วถ้าเขาสิจับคู่เอาเอง
เป็นเก้างวดสิบงวดจั่งซี้แหม
ก็มาได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้เนาะ อ้าวขอบคุณเฮียหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเฮียโกนะคะ
อืมโชคโชคดีทุกๆคนเด้อทุกที่ก็เลย
เพิ่นบ่แพงเลขจ้าเที่ยหน้าตาสดใสอยู่ไปฟอกไตบ่อยๆค่ะ ให้อยู่นำลูกนำหลานโดนๆเด้อสงกรานต์บ่ได้มาสรงน้ำนะคะ
<chuckles>